สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคน วันนี้นะคะคุณครูมีนิทานมาฝากเด็กๆนะคะ นิทานเรื่องร่างกายของฉันค่ะเด็กๆพูดตามคุณครูเลยลูกตัวฉันมีชื่อ
ตัวฉันมีชื่อ
พ่อคือหนูดี
พ่อคือหนูดี
หน้าตาแบบนี้
หน้าตาแบบนี้
ไม่มีเหมือนใคร
ไม่มีเหมือนใคร
ดูนี่ใบหน้า
ดูนี่ใบหน้า
ดวงตาแจ่มใส
ดวงตาแจ่มใส
ผิวพรรณใสไล
ผิวพรรณใสไล
สดใสผุดพอง
สดใสผุดพอง
ทั่วทั้งใบหน้า
ทั่วทั้งใบหน้า
มีตาทั้งสอง
มีตาทั้งสอง
ไว้ใช้แลมอง
ไว้ใช้แลมอง
สิ่งของทุกอย่าง
สิ่งของทุกอย่าง
อีกทั้งหน้าผาก
อีกทั้งหน้าผาก
จมูกปากคิ้วคาง
จมูกปากคิ้วคาง
อวัยวะทุกอย่าง
อวัยวะทุกอย่าง
รักษาให้ดี
รักษาให้ดี
ยิ้มสวยฟันงาม
ยิ้มสวยฟันงาม
แวววาวทุกซี่
แวววาวทุกซี่
ขาวสะอาดทั้งปี
ขาวสะอาดทั้งปี
เพราะหนูดีแปรงฟัน
เพราะหนูดีแปรงฟัน
ยังมีใบหู
ยังมีใบหู
รับรู้สารพัน
รับรู้สารพัน
เสียงยาวเสียงสั้น
เสียงยาวเสียงสั้น
และเสียงดนตรี
และเสียงดนตรี
หนูต้องรักษา
หนูต้องรักษา
หูตาให้ดี
หูตาให้ดี
ทั้งสองอย่างนี้
ทั้งสองอย่างนี้
สำคัญแท้จริง
สำคัญแท้จริง
แขนมือทั้งสอง
แขนมือทั้งสอง
จับต้องทุกสิ่ง
จับต้องทุกสิ่ง
จำเป็นอย่างยิ่ง
จำเป็นอย่างยิ่ง
สองข้างสัมพันธ์
สองข้างสัมพันธ์
สองเท้าก้าวเดิน
สองเท้าก้าวเดิน
เพลิดเพลินสุขสันต์
เพลิดเพลินสุขสันต์
ใช้งานทุกวัน
ใช้งานทุกวัน
ประโยชน์นั้นมากมี
ประโยชน์มากมี
ผักสดผลไม้
ผักสดผลไม้
อย่าได้นายหนี
อย่าได้นายหนี
กินแล้วจะดี
กินแล้วจะดี
ดูสิแข็งแรง
ดูสิแข็งแรง
ออกกำลังกาย
ออกกำลังกาย
ทำให้เข้มแข็ง
ทำให้เข้มแข็ง
ไม่ล้าอ่อนแรง
ไม่ล้าอ่อนแรง
สดใสเบิกบาน
สดใสเบิกบาน
เด็กๆจ๋า เด็กๆรู้จักอวัยวะในร่างกายอะไรบ้างเอ่ย ตาไว้ทำอะไรลูก ตาไว้ดูหูไว้ ฟัน จมูกไว้ทำอะไรลูก ไว้หายใจแล้วก็ดมกลิ่น ปากไว้ทำอะไรคะ ปากไว้พูดแล้วก็รับประทานอาหารนะคะ เก่งมากเลยค่ะลูก ถ้าเราขาดอวัยวะได้ไหมคะ ไม่ได้ เพราะว่ามีความสำคัญต่อเรานะคะ เด็กๆ พูดตามคุณครูลูก Eyes Eyes ตา Hands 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 มือ มือ Legs Legs ขา ขา Ears Ears หู หู Nose Nose จมูก ทีนี้คุณครูจะถามนะคะ เรามีหูกี่หูเอ่ย สองหูนะคะ ทีนี้อาสาสมัครหนึ่งคนลูก ออกมาเลยค่ะ หนึ่งคนลูก น้องเพ้นออกมาเลยค่ะ เรามีหูกี่หูคะ นับดังๆ ลูก หนึ่ง สอง ใครหยิบหมายเลข 2 ได้บ้าง ยกมือค่ะ น้องกีตาร์ออกมาเลยลูก เลข 2 อยู่ตรงไหนเอ่ย ติ๊กตอก ติ๊กตอก หยิบมาเลยค่ะ ถือไว้เลยค่ะ ถูกต้องไหมคะ เอา เรามีหูเท่าไหร่คะ สองหู เรามีหูเท่าไหร่คะ สองหูนะคะ ปรบมือให้เพื่อนดังๆ เลยค่ะ
โอเค